วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ ในเรื่องของการดำรงชีวิตของพืชค่ะจากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราได้รู้ถึงกระบวนการในการดำรงชีวิตของพืชนะคะแล้วก็รู้ถึงจุดประสงค์ในการเรียนนะคะโดยในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเริ่มกันก็คือสารอินทรีย์ค่ะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรงนะคะแต่ในในบทนี้นะคะในตอนนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้รู้ก็คือสารอินทรีย์พวกนี้มาจากไหนนะคะสารอินทรีย์พวกนี้ที่พืชสร้างขึ้นเนี่ยมาได้อย่างไรนะคะอย่างรูปที่ครูแสดงให้นักเรียนเห็นเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวอย่างพืชหนึ่งต้นค่ะถามว่าในส่วนพืชหนึ่งต้นเนี่ยนะคะอาจจะเป็นชนิดอื่นๆก็ได้เนาะเราสามารถที่จะนำส่วนไหนของพืชเนี่ยมารับประทานได้บ้างคะ อ่าใบกินได้ไหมได้พวกผักบุ้งใช่ไหมอ่าใบกินได้ผลทานได้ไหมคะได้นะคะส่วนของลำต้นก็ทานได้บางทีเป็นส่วนของรากเราก็นำมารับประทานดังนั้นจากโครงสร้างของพืชที่นักเรียนเห็นเนี่ยเราจะพบว่าการที่เราสามารถนำส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมารับประทานได้ส่วนต่างๆของพืชนี้จะต้องมีอะไรสะสมไว้อยู่ใช่ค่ะมันก็จะมีส่วนของอาหารนะคะที่สะสมไว้อยู่นั่นเองนะคะตามส่วนต่างๆของพืชนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วอาหาร หรือสารที่พืชมีการสะสมเอาไว้เนี่ยมันมาจากอะไรนะคะกระบวนการที่เกิดขึ้นนะคะเราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะหรือโฟโตซินเทซิสนะคะโดยสิ่งมีชีวิตนะคะพืชเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะคะที่ต้องการพลังงานต้องการอาหารไม่ต่างกันเลยกับสัตว์หรือว่าอย่างมนุษย์เรานะคะแต่พืชเนี่ยนะคะเมื่อต้องการอาหารนะคะต้องการพลังงานเนี่ยพืชจะมีความพิเศษค่ะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะโดยพืชจะสามารถนะคะมีกระบวนการเพื่อสร้างอาหารขึ้นมาได้เองค่ะโดยเราจะเรียกตรงนี้ว่า autotroph ความหมายของ autotroph ก็คือ auto นะคะมีรากศัพท์ที่แปลว่า ตัวเองค่ะ troph นะคะรากศัพท์ความหมายของรากศัพท์ตัวนี้ก็คือแปลว่าอาหารนั่นหมายความว่าพืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำไมคะสามารถที่จะสร้างอาหารได้เองโดยในระบบนิเวศเนี่ยพืชถือว่ามีบทบาทเป็นผู้ผลิตนะคะเป็นผู้ผลิตอาหารนั่นเองนะคะโดยสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยก็จะสามารถรับพลังงานจากส่วนนี้ไปได้นั่นเองค่ะโดยผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่าโฟโตซินเทซิสหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ โดยในส่วนของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะคำว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะคำว่าสังเคราะห์นะคะก็คือมีการสร้างขึ้นมานะคะการสร้างแล้วมีแสงนั่นหมายความว่าแสงต้องเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยในกระบวนการนี้ ดังนั้นในทางชีววิทยาก็เลยนิยามหรือว่าให้ความหมายกับของคำว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยว่าเป็นกระบวนการนะคะที่มีการเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนพลังงานแสงนะคะให้มาอยู่ในรูปของพลังงานเคมีค่ะโดยพลังงานเคมีตัวนี้นี่เองค่ะจะถูกสะสมในโมเลกุลนะคะของสารอินทรีย์นะคะที่พืชเนี่ยมีการสร้างขึ้นมานะคะก็คือมีการเปลี่ยนแสงมีการดูดพลังงานแสงเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของพลังงานเคมี ซึ่งมันก็จะถูกสะสมเอาไว้นะคะในโมเลกุลของสารอินทรีย์ จากนั้นพลังงานที่อยู่ในโมเลกุลของสารอินทรีย์นี้เองค่ะก็จะเป็นส่วนของแหล่งพลังงานค่ะให้กับตัวพืชเองแล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยนะคะมีความเอื้อเฟื้อไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้ที่ใดนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าโครงสร้างพืชเป็นบริเวณที่เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงออร์แกเนลนั้นหรือโครงสร้างนั้นนะคะเราเรียกว่าคลอโรพลาสต์ค่ะและภายในคลอโรพลาสต์นั่นเองค่ะจะมีสารสีที่สำคัญสารสีนั้นเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเองโดยตัวคลอโรฟิลล์ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการดูดรับหรือว่ามีการดูดกลืนนะคะพลังงานแสงเข้ามาค่ะแล้วนำพลังงานแสงตัวนี้นะคะเข้าสู่กระบวนการหรือปริยาเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะคะในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะเพื่อสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อสร้างสารอินทรีย์นะคะโดยสารอินทรีย์นั้นก็คือน้ำตาลทีนี้เรามาดูกันก่อนว่านักเรียนอาจจะมีความสับสนนะคะระหว่างคำว่าคลอโรฟิลล์กับคลอโรพลาสต์ถ้าพูดถึงออร์แกเนลนะคะออร์แกเนลหรือโครงสร้างที่อยู่ภายในเซลล์พืชตรงส่วนนี้ค่ะก็คือส่วนของคลอโรพลาสต์แต่ถ้าเป็นคลอโรฟิลล์มันคือสารสีค่ะสารสีเขียวที่อยู่ในคลอโรพลาสต์อีกทีนึงหรือนักเรียนอาจจะเปรียบเทียบกับกระเป๋าสตางค์อะค่ะกระเป๋าสตางค์ที่ข้างในเนี่ยจะมีเหรียญอยู่โครงสร้างที่อยู่เป็นกระเป๋าตังค์เนี่ยหรือกระเป๋าสตางค์เนี่ยนะคะตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนคลอโรพลาสต์ใช่ไหมคะแล้วภายในที่มีเหรียญอยู่เหรียญพวกนี้ก็เปรียบเสมือนกับ เป็นคลอโรฟิลล์นั่นเองที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์นะคะเหมือนกับเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าตังค์นั่นเองนะคะฉะนั้นคำว่าคลอโรพลาสต์กับคลอโรฟิลล์แยกให้ออกนะคะถ้าเป็นสารสีคือคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่ดูดพลังงานแสงส่วนออร์แกเนลนะคะที่เกิดเป็นที่เกิดหรือเป็นแหล่งที่เกิดของกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือส่วนที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์นั่นเองค่ะต่อมานะคะทีนี้ถามว่าแล้วบริเวณไหนบ้างของพืชเนี่ยที่มีการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นค่ะคำตอบคือ บริเวณทุกบริเวณค่ะที่มีสีเขียวนะคะบริเวณทุกบริเวณเลยที่มีสีเขียวไม่ว่าจะเป็นใบก็เกิดกระบวนการสังเคราะห์ได้แน่นอนนะคะลำต้นกิ่ง รากอะไรพวกนี้ที่มีสีเขียวทั้งหมดนะคะ เพราะในสีเขียวนั้นก็คือมีรงควัตถุหรือมีสารสีอยู่นั่นเอง แต่ในตำราที่เราพูดถึงกันเนี่ยเขาจะอธิบายว่ามันเกิดขึ้นที่บริเวณใบ เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าในส่วนของใบเองเนี่ยนะก็จะมีการสะสมค่ะ มีการสะสมหรือว่ามีปริมาณของคลอโรฟิลเนี่ยค่อนข้างมาก ดังนั้นเมื่อมีการเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่ใบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของนักวิทยาศาสตร์เองค่ะเขาก็มีการสนใจว่าสารสีค่ะที่อยู่ในใบพืชเขาก็นำใบพืชมาใช่ไหมคะแล้วก็ไปบดค่ะไปบดแล้วก็สิ่งที่ได้ออกมาคือเป็นสารเป็นน้ำสีเขียวๆออกมา จากนั้นเขาก็นำน้ำสีเขียวๆเนี่ยค่ะเพื่อศึกษาว่าภายในน้ำสีเขียวที่เขาเห็นเนี่ยมันมีองค์ประกอบอื่นๆอยู่หรือเปล่านะคะ โดยเขาจะเข้าสู่กระบวนการแยกสารค่ะ การแยกสารนี้เราเรียกว่าโครมาโตกราฟีนะคะ โดยเขาจะทำการนำของเหลวค่ะหรือหรือเป็นน้ำสีเขียวเนี่ยแต้มลงไปทางตรงจุดด้านล่างจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็จุ่มกระดาษนะคะที่เราแต้มน้ำสีเขียวลงไปเนี่ยใส่ลงไปในตัวทำละลายค่ะ จากนั้นพอเราทิ้งเอาไว้ค่ะ ปรากฏว่าจากในรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าไอ้แถบตอนแรกที่เราแต้มไว้เนี่ยปรากฏว่ามันเกิดการแยกสีค่ะ มีการแยกสีเป็นชั้นๆอย่างชัดเจน มีทั้งส่วนที่เป็นสีเขียว เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีส้มนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละก็เลยเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆแล้วสีเขียวที่เราเห็นของในจากพืชเนี่ยมันไม่ได้มีองค์ประกอบจากคลอโรฟิลแค่อย่างเดียว แต่ว่ามันอาจจะมีเป็นรงควัตถุอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ ด้วยด้วยนั่นเอง โดยรงควัตถุเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกเราเรียกว่าเป็นรงควัตถุหลักก็คือคลอโรฟิลลรงควัตถุรองลงมานะคะ ที่เป็นวัตถุประกอบ ก็จะมีอย่างเช่นในตัวอย่างก็คือพวกแคโรทีนอยด์แซนโทฟิลอะไรพวกนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งคลอโรฟิลเองก็จะแบ่งถูกแบ่งออกเป็นคลอโรฟิล A B C แยกย่อยออกไปอีกนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วการที่พืชเนี่ยมีรงควัตถุหลากหลายชนิดมันมีข้อดีอย่างไรคะ นักเรียนดูจากในกราฟนะคะ เป็นกราฟที่แสดงถึงการดูดกลืนนะคะ การดูดกลืนแสงนะคะ ที่ความยาวคลื่นต่างๆ เพราะอย่างแสงที่เราเห็นเนี่ยจากแสงแดดเนี่ยก็คือเป็นแสงขาวใช่ไหมคะ จริงๆแล้วภายในแสงขาวเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งแยกย่อยเป็นแสงที่มีความยืดยาวคลื่นแตกต่างกันไปเหมือนกับสีรุ้งเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อพืชมีรงควัตถุมากกว่าหนึ่งชนิดแล้ว มันก็จะส่งผลทำให้การดูดกลืนนะคะ การดูดกลืนแสง นะคะที่ความยาวคลื่นต่างๆ ก็คือมีสีต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีขึ้น แทนถ้ามีแค่คลอโรฟิลอาจจะดูดได้ดีในแค่ช่วงความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงห้าร้อย แต่ถ้ามีรงควัตถุอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยในการดูดพลังงานความร้อน ดูดดูดความร้อนนะคะดูดพลังงานแสงนะคะได้ในความยาวคลื่นที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นเมื่อพืชเนี่ย มีการดูดพลังงานแสงนะคะดูดกลืนพลังงานแสงเข้ามาได้มากกระบวนการสังเคราะห์แสงก็จะเกิดขึ้นได้มากด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่หลักๆแล้วสารที่เป็นรงควัตถุหลักนะคะหรือเป็นรงควัตถุที่สำคัญเลยในกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะแล้วส่วนตัวอื่นเนี่ยก็คือมาช่วยดูดกลืนพลังงานเพื่อส่งต่อไปที่คลอโรฟิลล์ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงที่มากขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้เราพูดถึงว่ามีพืชอย่างเดียวหรือเปล่าที่สามารถเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงได้จริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตอื่นค่ะก็สามารถที่จะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงได้ด้วยเช่นเดียวกันตัวอย่างเช่นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือยูกลีนานะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าในโครงสร้างของยูกลีนาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเขียวๆนะคะแล้วก็มีตัว eye spot จุดแดงๆอยู่นะคะแล้วก็จะมีโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งที่ครูใส่กรอบเอาไว้นะคะโครงสร้างนั้นเราเรียกว่าคลอโรพลาสต์ค่ะดังนั้นเมื่อยูกลีนาค่ะมีโครงสร้างที่เป็นออร์แกเนลที่เป็นคลอโรพลาสต์ก็เลยส่งผลทำให้ยูกลีนาเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ด้วยนั่นเองนะคะมีการสร้างอาหารด้วยหรืออาจจะเป็นพวกสาหร่ายอื่นๆที่มีคลอโรพลาสต์อะไรพวกนี้อยู่ได้นั่นเองนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะเราต้องมาทำความรู้จักกับปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก่อนสำคัญเลยก็คืออย่างแรกนะคะแสงปัจจัยที่หนึ่งนะคะแสงแสงเนี่ยเป็นพลังงานที่สำคัญเลยเนาะเพราะว่าพลังงานตัวนี้เราได้รับมาจากแหล่งพลังงานใหญ่ของโลกเราเลยก็คือจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะในในส่วนของพลังงานแสงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวที่ทำให้เกิดปริยาค่ะเกิดปริยาขึ้นภายในกระบวนการสังเคราะห์แสงปัจจัยต่อมาที่เราจะพูดถึงกันก็คือในส่วนของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาจากไหนคะอ่าแน่นอนมันมาจากการหายใจนะคะการหายใจของทั้งคนสัตว์หรือว่าพืชนะคะพวกนี้ก็สามารถที่จะ มีการปลดปล่อยพวกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้นะคะหรืออาจจะเกิดจากการเผาไหม้นะคะหรือมีการย่อยสลายค่ะย่อยสลายของพวกสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะคะเพราะว่าในส่วนของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ให้นะคะให้ธาตุคาร์บอนนะคะให้ธาตุคาร์บอนออกมานั่นเองนะคะนี่คือปัจจัยที่สองก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะคะต่อมาค่ะปัจจัยที่สามนะคะปัจจัยที่สามเลยก็คือเป็นน้ำค่ะเวลาที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะดินก็จะทำหน้าที่ในการดูดซับน้ำเอาไว้ใช่ไหมคะจากนั้นต้นไม้ที่อยู่ในดินเนี่ยก็จะมีการดูดซับน้ำนะคะโดยผ่านทางรากขึ้นมาใช่ไหมคะภายในรากเองเนี่ยก็จะมีท่อลำเลียงนะจากส่วนของรากนะคะแล้วก็ลำเลียงมายังท่อลำเลียงน้ำที่เป็นในส่วนของลำต้นแล้วก็มาถึงที่ใบได้นะคะพวกนี้ก็ จะทำให้ในต้นพืชเนี่ยก็คือมีการดูดน้ำกับน้ำเข้ามาได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาคือในส่วนของน้ำเนี่ยน้ำก็จะให้อะไร น้ำก็จะให้ในส่วนของธาตุไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนแก่พืชนั่นเองนะคะ และปัจจัยที่สี่ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคลอโรฟิลค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคลอโรฟิลมันคืออะไร มันก็คือสารสีหรือว่ารงควัตถุนะคะที่เราพบในคลอโรพลาสต์ค่ะของเซลล์พืชนั่นเองเนาะ มันก็ทำหน้าที่ในการดูดรับพลังงานแสง เข้ามานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือปัจจัยทั้งสี่อย่างที่สำคัญเลยต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ฉะนั้นเมื่อพืชขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไป แน่นอนค่ะว่าพืชก็จะไม่สามารถที่จะสร้างอาหารได้หรือเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเองนะคะ ทีนี้พอเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันบ้างว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยเราได้อะไรกันบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยเป็นผลผลิตที่สำคัญเลยนะคะของกระบวนการนี้ นั่นก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นั่นเองค่ะ โดยส่วนของน้ำตาลกลูโคสเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าเมื่อพืชมีการสร้างสารตัวนี้ขึ้นมา สร้างสารอินทรีย์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ สุดท้ายแล้วพืชเนี่ยก็ต้องเอาเก็บไว้ใช้เป็นพลังงานของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ ก็คือนำน้ำตาลกลูโคสตัวนี้เข้าสู่ในกระบวนการหายใจนะคะ เพื่อสร้างอะไรมาสร้าง เอ ที พี หรือว่าเปลี่ยนให้เป็น เอ ที พี ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเจริญเติบโตของพืชเอง หรือน้ำตาลบางส่วนก็อาจจะถูกเก็บสะสมไว้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปไปนะคะ ให้อยู่ในรูปของแป้งนะคะที่มีการสะสมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำตาลกลูโคสเนี่ยก็คือเป็นแหล่งคาร์บอนที่ จะเป็นเหมือนสารตั้งต้นค่ะ ที่จะสามารถนำ ตัวส่วนนี้เนาะไปสังเคราะห์ค่ะ ไปสังเคราะห์เป็นสารอินทรีย์อื่นๆที่สำคัญของพืชได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรือว่าลิพิดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลผลิตแรกหรือเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ก็คือน้ำตาลกลูโคส ส่วนอันที่สองค่ะ ก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สออกซิเจนเนี่ยพืชก็จะนำไปใช้ค่ะ โดยกระบวนการหายใจนะคะ ในการหายใจของพืชเพื่อสลายพลังงานโน่นนี่นั่นออกมานะคะ จากนั้นส่วนที่เหลือนะคะ พืชก็จะมีการคายออกมาค่ะ คายออกมาทางส่วนที่เราเรียกว่าปากใบนะคะ แล้วก็ออกสู่บรรยากาศ ดังนั้นเมื่อมีออกซิเจนออกมาปุ๊บ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะนำออกซิเจนเนี่ยไปใช้ในการหายใจได้นั่นเองนะคะ จากปฏิกิริยาตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนดูตามสมการของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เราจะพบว่าวัตถุดิบหรือว่าสารตั้งต้นนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู นะคะ แล้วก็มี น้ำนะคะ มีคลอโรฟิลล์ที่ทำหน้าที่ในการดูดซับพลังงานแสง ดูดกลืนพลังงานแสงเข้ามา เข้าสู่กระบวนการปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสง และสร้างสารอินทรีย์นะคะ ขึ้นมาก็คือน้ำตาลกลูโคสและได้ออกซิเจนนะคะ เข้ามาเป็นผลผลิตอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นเองนะคะ หรือสังเกตง่ายๆว่าถ้าในเวลากลางวันเนี่ยนักเรียนลองไปอยู่ในใต้ต้นไม้นะคะ นักเรียนจะรู้สึกแบบสดชื่นมาก เพราะว่าเวลากลางวันเนี่ยพืชมีการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะ พืชก็จะมีการคายส่วนของออกซิเจนเข้ามา ฉะนั้นเวลาที่เราได้รับออกซิเจนเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบเออสดชื่น แต่ว่าพวกนี้ถ้าแบบมากไปก็ไม่ดีนะคะ ก็อยู่ในความพอเหมาะด้วยนั่นเอง ทีนี้นะคะจากที่เราพูดกันไปแล้วว่าพืชเนี่ยมีการสร้างนะคะ มีการสร้างสารอินทรีย์ขึ้นมาแล้ว แล้วต่อมาเนี่ยพืชจะต้องมีการเอาไปเก็บค่ะ มีต้องมีการลำเลียงไปยังส่วนต่างๆได้ ฉะนั้นเรามาดูกันก่อนว่าการลำเลียงอาหารของพืชเนี่ยจะเรียงลำเลียงอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นความหมายของคำว่าอาหารค่ะ คำว่าอาหารตรงนี้คืออะไร ก็คือสารอินทรีย์ที่พืชมีการสร้างขึ้นมา ซึ่งที่เราพูดถึงกันก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตัวนี้นะคะก็จะถูกลำเลียงไปค่ะ ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชเพื่อไปเก็บเอาไว้นะคะ อาจจะแบบเก็บไว้ที่ใบด้วย ไปส่วนราก ไปส่วนลำต้นอะไรแบบนี้ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเวลาที่เขามีการลำเลียงเนี่ยอยู่ในรูปอย่างเช่นอยู่ในรูปของแป้งเนี่ย นะคะ เป็นโมเลกุลของแป้งเนี่ยอาจจะเป็นโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ ฉะนั้นพอเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่แล้วเนี่ยน้ำตาลที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแป้งเนี่ยอาจอยากจะแบบไปลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยนแป้งตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กลงค่ะ เพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะลำเลียงไปยังส่วนต่อไป ฉะนั้นในส่วนของแป้งเองก็เลยต้องถูกลดขนาดลงค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปให้อยู่ในรูปที่เป็นน้ำตาลซูโครสค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ ที่มีขนาดเล็กลงก็จะง่ายต่อการขนส่งต่อไปนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในส่วนของทิศทางค่ะ ทิศทางของการลำเลียงอาหารนะคะ การลำเลียงอาหารเนี่ยก็จะถูกลำเลียงจากแหล่งที่เราเรียกว่าแหล่งสร้างนะคะ ไปยังบริเวณที่เป็นแหล่งเก็บสะสมหรือเป็นบริเวณที่จะต้องการใช้หรือเป็นบริเวณที่มีการเจริญเติบโตเจริญเติบโตได้นั่นเอง ฉะนั้นทิศทางของมันเนี่ยอาจจะ ลำเลียงจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนก็ได้ หรือว่าจากข้างบนลงสู่ข้างล่าง ซึ่งจะแตกต่างจากการลำเลียงน้ำค่ะ การลำเลียงน้ำเนี่ยนะคะผ่านทางท่อที่เราเรียกว่าไซเลม แต่ถ้าลำเลียงอาหารก็คือผ่านท่อท่อลำเลียงที่เรียกว่าโฟลเอมนั่นเองนะคะ โดยการลำเลียงน้ำเนี่ยเราจะพบว่าการลำเลียงเนี่ยจะถูกลำเลียงจากข้างล่างขึ้นสู่ด้านบนเท่านั้น เพราะว่าเวลาที่น้ำลำเลียงขึ้นไปเนี่ยน้ำต้องมีการดูดซึมเข้าไปจากทางรากใช่ไหมคะ ทางรากเราก็ถูกลำเลียงต่อขึ้นไปยังเนื้อเยื่อในส่วนราก เนื้อเยื่อลำเลียงของส่วนลำต้นใบอะไรต่อไป ฉะนั้นเวลาที่เรารดน้ำต้นไม้ เวลาแม่ให้ไปรดน้ำต้นไม้ ตอนเด็กๆเราก็จะชอบรดทางใบ ลดลดลดไปแม่ก็จะบ่นตลอดว่าทำไมต้นไม้ดินมันไม่ได้น้ำอะไรอะไรเงี้ยเพราะเราลดทางใบค่ะจริงๆแล้วพืชเวลาที่ได้รับน้ำเนาะต้องรับได้จากทางดินฉะนั้นนะคะเวลาที่รดนักเรียนก็ต้องรดตามตรงส่วนที่เป็นดินนั่นเองนะคะเพื่อที่พืชเนี่ยจะได้รับน้ำเข้าไปด้วยนั่นเองนะคะจากรูปด้านขวามือค่ะนักเรียนจะพบว่าในส่วนของระบบโครงสร้างของพืชเนี่ยนะคะมันจะมีส่วนที่เป็นสีม่วงๆค่ะสีม่วงๆตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เป็นระบบของท่อลำเลียงซึ่งจะมีทั้งท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกันตั้งแต่ส่วนของรากลำต้นแล้วก็ยอดแล้วก็ใบพวกนี้ไปฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของการลำเลียงที่เป็นเส้นทางที่ต่อเนื่องกันนะคะและอีกรูปหนึ่งที่ครูให้ดูนะคะก็คือเป็นลักษณะของการที่ให้เห็นว่าเนี่ยมันมีการลำเลียงน้ำจริงๆนะจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนจริงๆเพราะว่าเราทำการทดลองโดยการเอาผักหรือว่าเอาต้นไม้นะที่เป็นลำต้นสีอ่อนๆนี้ค่ะสีใสๆเนี่ยแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำสีค่ะเราก็จะสังเกตเห็นว่าอ่าตรงลำต้นหรือตรงส่วนของใบเนี่ยมันมีแบบเป็นสีต่างๆตามที่เราแช่ไปนั่นก็สรุปได้ว่าพืชเนี่ยนะคะมันก็จะมีการลำเลียงของน้ำเนี่ยขึ้นไปนะคะตามท่อตามท่อลำเลียงซึ่งท่อตรงนั้นเนี่ยถ้าเราลอง นำไปส่องกล้องดูเนี่ยเราก็จะพบว่าท่อตรงนั้นเนี่ยนะคะก็คือส่วนที่เป็นท่อไซเลมนั่นเองนะคะเป็นท่อลำเลียงน้ำไซเลมนั่นเองค่ะทีนี้นะคะสุดท้ายแล้วในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะเราจะพบว่ามันมีความสำคัญความสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยก็คือเป็นแหล่งที่มีการผลิตนะคะผลิตพลังงานนะคะเพื่อให้พืชเนี่ยเอาไว้ใช้แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้นั่นเองนะคะสองนะคะก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณของแก๊สออกซิเจนนะคะแก๊สออกซิเจนในบรรยากาศนะคะเพื่อให้สิ่งมีชีวิตใช้สำหรับในการหายใจต่อไปและสามค่ะยังเป็นการช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในบรรยากาศนะคะที่มีปริมาณมากๆพืชก็สามารถที่จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบหรือเป็นสารตั้งต้นในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะทีนี้จากรูปด้านขวามือเนี่ยเราจะพบว่าในตอนกลางวันพืชก็จะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะแต่ตอนกลางคืนค่ะพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่สามารถเกิดกระบวนการหายใจได้และเวลาที่มันเกิดเนี่ยคือมันสามารถเกิดได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนค่ะแต่ในเวลากลางวันเนี่ยมีแสงพืชก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อสร้างอาหารออกมาแล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนออกมาได้แต่ในเวลากลางคืนค่ะ เมื่อไม่มีแสงแล้วกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยแต่สิ่งที่ยังดำเนินต่อไปก็คือการหายใจของพืชและการหายใจของพืชก็เหมือนกับของคนเราค่ะที่จะมีการนำออกซิเจนเข้าไปและปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาดังนั้นมันจึงเป็นเลยเป็นข้อแนะนำที่ว่าทำไมเนี่ยเราไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้ในห้องนอนนะคะเพราะอย่างในเวลากลางคืนแน่นอนเราปิดไฟเรียบร้อยใช่ไหมคะพืชก็จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้อาจมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าการปลดปล่อยออกซิเจนก็จะน้อยลงและหรือไม่มีเลยแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือพืชจะนำออกซิเจนนะคะที่เราควรจะได้ใช้เนี่ยเอาไปใช้ในการหายใจ และปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะนอนในห้องเป็นห้องที่แบบอาจจะเป็นห้องแบบปิดใช่ไหมคะ อากาศยิ่งไม่ได้มีการถ่ายเทอยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อเราปลูกพืชในห้องนอนแล้วเนี่ยอาจจะมีการสะสมของพวกคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากๆ และอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเราเองด้วยนะคะ ยังไงก็ลองดูอีกทีนึงนะคะว่ามีประโยชน์หรือว่ามีโทษอย่างไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วจากบทนี้นะคะ ในเนื้อหาตอนนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือ หนึ่ง พืชก็จะมีกระบวนการสร้างอาหารนะคะ โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อาหารที่พืชสร้างขึ้นมาก็คือเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นน้ำตาล โดยน้ำตาลเนี่ยนะคะที่พืชสร้างขึ้นมาเนี่ยแน่นอนพืชเอาไปใช้เอง เข้าสู่กระบวนการหายใจเพื่อให้ได้พลังงานออกมา แล้วก็จากนั้นน้ำตาลบางส่วนอาจจะถูกเปลี่ยนไปเป็นแป้งเพื่อสะสมเอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งในการสังเคราะห์สารอินทรีย์อื่นๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วนักเรียนยังไงก็ลองไปทบทวนดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน